BELOTERO แบรนด์ฟิลเลอร์ชั้นนำระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ จัดงาน BELOTERO Lips x Kloset Present So Glam So Glow Party เปิดตี้สุด glam รวมพลคนชิคสายลิปตัวแม่เปิดตัว BELOTERO Lips ครั้งแรกในประเทศไทย สารเติมเต็มฟิลเลอร์สำหรับปรับรูปปาก ภายใต้คอนเซปต์ Perfect Duo for Perfect Lips ค่ะ
สำหรับBELOTERO Lips นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ลายใหม่จากแบรนด์ BELOTERO นะครับฟิลเลอร์เนื้อละเอียดจากประเทศสวิตนะครับผมเราจะมีสินค้าพิเศษเราจะมีสินค้าทั้งหมด 2 รุ่นครับรุ่นแรกนะครับคือ BELOTERO Shape นะครับผมเติมเต็มเนื้อปากให้อวบอิ่มครับเหมือนกับเป็นลิปสติกแท่งโปรดนะครับที่ปาดเมื่อไหร่ก็ปังทุกครั้ง แล้วก็รุ่นที่ 2 ก็คือ BELOTERO Contour นะครับก็คือเป็นตัดขอบปากให้คมชัดครับก็เสมือนกับการเป็นดินสอเขียนขอบปากที่วาดเมื่อไหร่ก็ดูดีทุกครั้งนั่นเองฮะแต่ทั้งสองเนี่ยจะแพ็คคู่กันมาฮะทำหน้าที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าคู่ซี้เพื่อปากสวยนั่นเองครับ
ต้องเป็นฟิลเลอร์ที่ได้รับการยอมรับนะคะ มีการผ่าน อย.นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่เหมาะสมกับบริเวณที่เราจะฉีดนะคะ ดังนั้นถ้าในแง่ของการฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะ ก็ควรจะเลือกฟิลเลอร์รุ่นที่เหมาะกับปากโดยตรงนะคะ ออกแบบมาเพื่อฉีดปากโดยตรงนะคะ ซึ่งเหมือนที่แจ้งไปแล้วว่ามันมี2เนื้อเนาะ ก็จะเหมาะกับการฉีดขอบปากนะคะแล้วก็เนื้อปาก ซึ่งขอบปากก็เน้นความคม ส่วนเนื้อปากก็จะเน้นเรื่องของความยืดหยุ่นนะ ทำให้อยู่ทรง เวลาที่เรายิ้มพูดหรือหัวเราะก็ยังคงเป็นทรงอยู่ค่ะ